สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เปาเปาค่ะ
โนเบลค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันเปิดเทอมของเราแล้วนะคะน้องโนเบล เพราะฉะนั้นค่ะในวันนี้TUMWAN Shortwave ของเราเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ต้อนรับเปิดเทอมมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนดูกันนั่นเองค่ะ
ซึ่งคอนเทนต์ของพวกเราทั้งสองคนก็คือ
What's in my bag นั่นเองค่ะ
My Bag ซึ่งวันนี้นะคะโนเบลและพี่เป๋าเนี่ยก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่าพวกเราเนี่ยพก item อะไรมาโรงเรียนบ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังรับชมกันอยู่นะคะ
งั้นเริ่มจากพี่เป๋าก่อนเลยค่ะ
ได้เลยสำหรับ item แรกของพี่เนี่ยแน่นอนว่าเรามาโรงเรียนเราก็ต้องมีหนังสือเรียนใช่ไหมโนเบล เพราะฉะนั้นหนังสือเรียนของพี่เนี่ยนั่นก็คือเล่มนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าพี่เนี่ยเรียนศิลป์ภาษาจีนใช่ไหมหนังสือเรียนเนี่ยก็จะต้องเป็นหนังสือเรียนภาษาจีนค่ะ ที่จะต้องเอามาเรียนทุกวันเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องหนังสือนะคะโนเบลก็จะพกนี่ค่ะ มี 3 อย่างค่ะ ก็คือสมุดที่เอาไว้จดค่ะโนเบลก็จะเอาไว้จดว่าอาจารย์บอกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีเนื้อหาเล็กน้อยค่ะ เพื่อกันลืม แล้วก็จะมีเป็นตัว planner ค่ะ อันนี้นะคะโนเบลจะจดไว้ว่าแต่ละการบ้านแต่ละวันนะคะ ต้องส่งวันไหนบ้างค่ะทำให้เรามองเห็นภาพรวมแล้วก็จะได้จัดเวลาได้ถูกต้องค่ะ
อืม
สุดท้ายก็คือแฟ้มใส่เอกสารนั่นเองค่ะ เพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถหาเอกสารได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นแถมเอกสารก็ไม่ยับอีกด้วยล่ะค่ะ
ถือว่าน้องโนเบลเนี่ยเป็นระเบียบมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากหนังสือแล้วก็แฟ้มสมุดต่างๆเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นค่ะ ที่เรามีเหมือนกันทั้งสองคนเลยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองค่ะ iPad นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆแล้ว iPad เนี่ยก็เป็นหนึ่ง item ที่เพื่อนๆหลายๆ คนมีกันใช่ไหมแต่ว่าอยากจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้สำคัญหรือจำเป็นมากขนาดนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเรียนจากในหนังสือหรือว่าจดในสมุดได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าการมี iPad เนี่ยก็อาจจะทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น เพราะสามารถโหลดไฟล์สไลด์ของอาจารย์ลงมาหรือว่าเซฟงานลงมาทำแล้วก็เขียนส่งได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือกล่องดินสอนั่นเองโนเบล มาดูกันว่ากล่องดินสอของโนเบลเป็นยังไง
อันนี้ค่ะโนเบลก็จะมี 2 กล่องค่ะ กล่องแรกนะคะก็จะเป็นกล่องที่ใส่ปากกาดินสอ แล้วก็จะมีปากกาสีต่างๆ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ซึ่งโนเบลรู้สึกว่ามันก็จะช่วยในการจดนะคะ แล้วก็การสรุปเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกล่องเล็กๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะใส่เทปใสหรือว่าพวกสกอตเทปกาวอะไรแบบนี้ค่ะ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
มาดูกล่องดินสอน้องมอต้นแบบน้องโนเบลกันบ้างแล้วมาดูกล่องดินสอพี่มอปลายแบบพี่กันบ้างดีกว่า ซึ่งดินสอของพี่นี่ก็คือ1ชิ้นถ้วนก็คือดินสอนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วมอปลายทุกคนเนี่ยไม่ได้พกแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าส่วนตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบพกดินสอติดตัวไว้ตลอดเวลา เพราะว่าต้องเอาไว้ใช้จดใช้เรียนนั่นเองค่ะสำหรับ item ต่อไปสำคัญมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยโควิดยังไม่หมดไปค่ะ เราก็จะต้องมี item ที่สำหรับโควิดป้องกันโควิดนั่นเองนี่พี่ของเราสองคนมีนะคะ ของเป่าก็จะมีเป็นเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ของโนเบลก็มีเหมือนพี่ปักเลยค่ะ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าจะมีกระดาษทิชชู่แล้วก็ผ้าเปียกขึ้นมาด้วยค่ะ
ใช่ ตอนนี้โควิดยังไม่หมดไป หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยจะรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกันตัวกันด้วยนะคะ สำหรับ item สุดท้ายที่เราสองคนมีเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ยเป็นสาวแว่น
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีแว่นตานั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยสายตาสั้นแต่ไม่ได้ใส่แว่นตลอดเวลาใช่ไหมโนเบล
ใช่ค่ะโนเบลจะใส่แว่นตอนที่ไว้มองกระดานค่ะ
เหมือนกันพี่ก็จะใส่แค่เฉพาะเวลาเรียนค่ะ เวลาออกมาทำกิจกรรมหรือว่าเดินไปทานข้าวเนี่ยก็จะไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นทักใครถ้ามองไม่เห็นเนี่ยไม่ต้องว่ากันนะคะ ไม่ได้ยิงแต่ว่าสายตาสั้นค่ะ และสำหรับ item สุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับพี่ แต่อาจจะไม่ได้สำคัญสำหรับโนเบล นั่นก็คือนี่นั่นเองค่ะ ยาดม เพราะว่าเวลาเราเรียนหนังสือหนักๆอ่านหนังสือเยอะๆทำการบ้านเยอะๆเนี่ยโนเบลมันปวดหัวมากเลยนะ ยาดมเนี่ยเป็น item พิเศษที่ช่วยได้มากจริงๆเลยค่ะ
ก็หมดไปแล้วนะคะกับ item ต่างๆที่โนเบลและพี่เป๋าเตรียมมาในวันนี้ ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีเหมือนเรา หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับที่รับชมอยู่นะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube PDS Channel ของพวกเรานะคะสำหรับในวันนี้เป๋า
โนเบล
จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้วันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ